สวัสดีครับ ผมอิทธิพลประสงค์ทรัพย์ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และที่ปรึกษาการลงทุน กลุ่มลูกค้า High Net Worth ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เราอยู่กับทางคุณวินพรหมแพทย์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานลูกค้า High Net Worth ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสแรกนะครับที่ได้มาพูดคุยกับนักลงทุนของทางกรุงศรีนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าหัวข้อเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ก็คือกองทุนตราสารหนี้ที่ตอบโจทย์ที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน เนื่องจากว่าในช่วงนี้เองนะครับ ทุกคนก็อาจจะติดตามนะครับว่าภาพของเงินเฟ้อนะฮะที่มันมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะและอาจจะส่งผลกับในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ย จะส่งผลอย่างไรกับในเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือดอกเบี้ยเงินฝากเองเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากครับ วันนี้ทางพี่วินมีคำตอบครับ พี่วินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนแล้วก็ลูกค้ากรุงศรีทุกท่านนะครับ
ครับผม ครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่กรุงศรีนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยที่นักลงทุนจะได้ฟังการอัปเดตจากทางพี่วินนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่วินเริ่มได้เลยครับ
ได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ เรามาคุยกันเรื่องภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของตลาดตราสารหนี้นะครับ เริ่มหน้าแรกเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเรื่องโควิดก่อนนะครับ ว่าทางซ้ายครับเป็นเรื่องของวัคซีน แน่นอนว่าปีนี้เนี่ยเราจะรอดไม่รอดคือวัคซีนฉีดเร็วแค่ไหนนะครับ ปรากฏว่าในกราฟของประเทศไทยครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยแรกๆแล้วก็เริ่มต้นช้าหน่อย แต่ว่าหลังๆเราก็เริ่มจะ เร่งเร็วขึ้นนะครับ ก็หวังว่าอัตราเร่งแบบนี้เนี่ยจะอยู่กับเราถึงสิ้นปี ซึ่งช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังครับว่ามันก็มีบทเรียนจากบางประเทศอย่างในภาพขวานะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าอังกฤษนะครับ วัคซีนฉีดไปแล้ว แต่ว่าผู้ติดเชื้อได้กลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยระวังว่า ไม่ ผ่อนคลายล็อกดาวน์เร็วเกินไป ไม่งั้นเราก็จะเจอแบบที่สองที่นี้เจอนะครับ นี่มาต่อครับ ประเทศใหญ่ๆนะครับในที่สหรัฐนะครับ ทางวิจัยกรุงศรีก็มีการ มองตัวเลขว่าถ้าดูดัชนี พี เอ็ม ไอ ครับ คือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตฝั่งซ้าย ภาคบริการฝั่งขวาเนี่ยก็ฟื้นเร็วนะครับ ตอนนี้ตัวเลขดัชนีเนี่ยสูงกว่าก่อนโควิดแล้วนะครับ ก็แปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นได้ดีกว่าหลายคนคาดนะครับ ถ้าดูหน้าตัดถัดมานะครับ ที่เห็นชัดว่า เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ โตเร็วกว่าที่คาดนะครับ ในหน้าถัดมาเนี่ยจะเห็นตัว กราฟที่ทาง BlackRock นะครับกรุณาทำให้นะครับ เรื่องของ Pent up Demand นะครับว่าแล้วก็ Excess Saving นะครับ คือว่าเส้นทางซ้ายครับเส้นสีแดงคือรายได้นะครับ เส้นสีเหลืองคือรายจ่ายนะครับ ปกติคนอเมริกันเนี่ยจะ ใช้จ่ายเกือบเท่าๆรายได้ไม่มีเงินเก็บนะครับแต่ว่าพอมาโควิดนะครับรัฐบาลเขาอัดฉีดเงินเยอะนะครับก็รายได้ก็เลยเพิ่ม แต่ว่าคนก็อยู่บ้านนะครับไม่กล้าใช้เงินรายจ่ายก็ลดลงก็เลยมีแกลบใหญ่มากที่กลายเป็นเงินออมส่วนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นคนอเมริกันก็ มีเงินออมตรงนี้ที่จะเอามาใช้ได้เยอะกอบกับการอั้นไม่ซื้อของเอาไว้นะครับเป็น pent up demand ก็เลยทำให้ตอนนี้การใช้จ่ายในอเมริกาคึกคักมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนอเมริกันซื้อเยอะคือบ้านนะครับทางวิทยาลัยกรุงศรีก็มีการทำ เก็บตัวเลขนะครับ ราคาบ้านเป็นดัชนีนะครับผลว่าตอนนี้ราคาบ้านในอเมริกาเนี่ย สูงสุดในรอบสิบสามปีนั่นก็คือตัวเลขทั้งทั้งซ้ายและขวาเนี่ยก็บอกเราว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟื้นเร็วกว่าที่เราคาดนะครับ ซึ่งในหน้าต่อมาครับพอเรา อเมริกาฟื้นเร็วเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ต้นปีเราก็เห็นตัวเลขเงินเฟ้อที่ขึ้นไปแรงแล้วก็ส่งผลให้บอนด์ยิลด์เนี่ยปรับขึ้นทั่วโลกและมาถึงไทยด้วยครับแต่ว่าถ้าดูจากในกราฟครับซึ่ง Citi Research ทำเนี่ย ก็คาดว่า เงินเฟ้อเนี่ยจะค่อยลดลงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับที่มันเยอะช่วงครึ่งปีแรกเพราะว่าฐานที่ต่ำนะครับแต่ว่า ครึ่งปีหลังเราจะเข้าสู่โหมดที่ฐานปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ต่ำแล้วก็เงินเฟ้อจะค่อยๆลงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลให้ แรงกดดันตัวบอนด์ยิลด์จะให้เด้งอีกเนี่ยก็คงค่อยๆหายไปช่วงครึ่งปีหลัง นะครับ ซึ่งถ้ามาดูตัว bond yield นะครับในหน้าต่อมานะครับ ทางกรุงศรี ไอ โอ Office ก็ทำกราฟสรุปภาพ bond yield ปีนี้นะครับจากต้นปีเนี่ย เริ่มต้นประมาณ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไป สูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นเยอะมากนะครับเป็นการขึ้นที่เร็วและแรงมากระยะเวลาแค่ไม่ถึงสามเดือนนะครับ แต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายนะครับตัวเลข bond yield ก็ลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้กระทั่งคุณเยเลนเองก็บอกว่าเนี่ยเงินเฟ้อเป็นชั่วคราวนั้นเราก็ต้อง มีความรู้สึกว่ากังวลน้อยลงเรื่องเงินเฟ้อ นะครับ มาดูบ้านเราบ้างเนี่ยต่อมานะครับ ทางวิทยาลัยกรุงศรีเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยนะครับที่เคยว่าจะโตสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ย เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโตช้าลงแน่นอนว่า เราพึ่งพาท่องเที่ยวเยอะนะครับการที่โต ท่องเที่ยวฟื้นช้านิดนึงก็ทำให้เศรษฐกิจโตช้าลงนะครับซึ่งการโตช้าครับมันจะส่งผลต่อที่ทางดอกเบี้ยนะครับเราคิดว่า ดอกเบี้ยเงินฝากก็จะอยู่ระดับต่ำถึงสิ้นปีและเป็นนโยบายเช่นกันนะครับซึ่งก็ทำให้ ภาวะตลาด ตราสารหนี้ก็จะมีการกดดันเรื่องของ บอนด์ยิลด์ขึ้นแรงๆเนี่ยน้อยลงช่วงครึ่งปีหลังด้วยเราคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นภาพซึ่ง เกิดขึ้นในช่วงช่วงนี้ครับคุณเดี่ยวครับ
ครับผมเพราะฉะนั้น ก็โดยสรุปเนี่ยก็ถือว่าพื้นฐานเศรษฐกิจดีนะครับเห็นการฟื้นตัวแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันขึ้นกับการฉีดวัคซีนนะครับในขณะที่ของไทยเราเองเนี่ยก็ ภาพของการฉีดวัคซีนก็เริ่มดีขึ้นนะฮะแต่ว่าก็อาจจะยังยังยังมี หนทางอีกยาวไกลอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยก็ดูจากการคาดการณ์เศรษฐกิจก็อาจจะมีการโตที่ต่ำกว่าประเทศอื่นนิดนึงซึ่งนั่นกลับกลายเป็นส่งผลดีกับในเรื่องของนักลงทุนใช่ไหมครับเพราะว่าในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะยังไม่ได้มีการปรับขึ้นซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางคุณวินก็ได้มีการคัดเลือกกองทุนที่จะเหมาะสมกับการลงทุนในตราสารหนี้ในช่วงข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ในภาวะเศรษฐกิจไทยโตช้ากว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ระดับต่ำเนี่ยเรามาดูกองทุนที่เหมาะสมช่วงนี้กันนะครับ ท่านผู้ลงทุนคงคุ้นเคยกองทุนตราสารหนี้ที่บลจ.กรุงศรี มีแนะนำแล้วก็ทางธนาคารก็นำมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับในภาพเนี่ยก็มีสี่กองแต่ผมจะขอโฟกัสที่สามกองทางซ้ายนะครับก็คือ เค เอฟ เอส Plus นะครับ เค เอฟ Smart แล้วก็ เค เอฟ เอ Fix นะครับทั้งสามกองนี้เนี่ย character ต่างกันนะครับมีตั้งแต่ลงทุนสั้นเสี่ยงน้อยถึงลงทุนปานกลางเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราย้ำกับผู้ลงทุนเสมอคือว่าไม่ว่าจะเป็นกองไหนครับควรลงทุนเกินหนึ่งปีเพราะถ้าลงทุนสั้นท่านอาจจะเจอความผันผวนได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าการลงทุนยาวนะครับ
อืม
มีผลอย่างไรกับ character ที่ต่างกันครับในหน้าต่อมานะครับ หน้าหน้านี้เป็นการทำกราฟนะครับที่ เราพลอต เอ็น เอ วี ย้อนหลังประมาณสักสามปีของสามกองเมื่อสักครู่นี้นะครับล่างขึ้นบนคือเริ่มจาก
อืม
เค เอส Plus นะครับเส้นเส้นล่างสุดนะครับตามด้วย Smart เส้นตรงกลางแล้วก็ A-Fix เส้นบนสุด นะครับ เห็นได้ว่าถ้าเราเป็นคนไม่ชอบความเสี่ยงนะครับลงทุนอยากสบายใจนะครับ เอ็น เอ วี เกือบเป็นเส้นตรงไม่มีรอยหยักเลยเนี่ยนะครับก็ต้องไปที่ เค เอฟ เอส Plus นะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเรารับความเสี่ยงได้มากขึ้นนิดนึงนะครับ เอ็น เอ วี มีรอยหยักนิดหน่อยไม่เป็นไรคือ เอ็น เอ วี มีขึ้นลงได้บ้างไม่เป็นไรนะครับแต่เราอยากผลตอบแทนได้มากกว่าเล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นเค
อืม
เอฟ Smart นะครับซึ่งสองกองเนี่ยอายุต่างกันนะครับตัว S Plus เนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ Smart เนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณสักครึ่งปีนะครับก็อายุเฉลี่ยมากขึ้นก็ทำให้เส้นรอยหยัก เอ็น เอ วี มีมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ ที่เรามาดูตัวบนสุดคือ A-Fix ครับ A-Fix เนี่ย เอ่อจะเห็นได้ว่าเส้น เอ็น เอ วี เขามีขึ้นลงได้เยอะกว่านะครับอันนี้ก็สะท้อน character ที่เขามีความ ผันผวนได้มากกว่าเรื่อง เอ็น เอ วี นะครับก็อายุกองทุนอายุตราสารกองทุนประมาณสักสองปีครึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้ถึงแม้ว่าเส้น เอ็น เอ วี จะ มีรอยหยักมากกว่าเนี่ยแต่ว่าถ้าเราทุนยาวอย่างในภาพคือสามปีเนี่ย
อืม
A-Fix ให้ผลตอบแทนมากกว่าสองกองเนี่ยประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
จากภาพเนี่ยครับเรามีสิ่งที่อยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมคือว่าถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วครับตอนเกิดวิกฤตโควิดครั้งแรกนะครับเราจำได้ว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์ที่เงินไหลออกกองทุนตราสารหนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเอ็นเอ
อืม ครับ
วี กอง Smart เนี่ยลงเล็กน้อยแต่ A-Fix เนี่ยลงเยอะนะครับถามว่าทำไมเกิดเกิดอะไรขึ้น วันนั้นเนี่ยทุกคน ตกใจนะครับก็ไปไถ่ถอนกองทุนตราสารหนี้นะครับผู้จัดการก็ต้องเอาตราสารหนี้ส่วนใหญ่เป็นพันธบัตรรัฐบาลไทยเนี่ยมาขายในตลาด พอทุกคนขายพร้อมกันก็กดราคาให้ต่ำ พอกดราคาต่ำเนี่ย เอ็น เอ วี กองทุนตราสารหนี้เมืองไทยทุกกองก็จะลดลงแบบที่เราเห็น นะครับ
อืม
ทีนี้เราย้อนกลับไปคิดว่าเอ๊ะ สิ่งที่เอามาขายคืออะไรคือพันธบัตรรัฐบาลไทยความมั่นคงเป็นยังไงคือสูงสุดนะครับถ้าเราวันนั้นเรามีเงินแต่ละคนทำคืออะไรเราควรจะเป็นฝ่ายซื้อมากกว่ามากกว่าฝ่ายขายนะครับซึ่งถ้าเราย้อนไปดูกราฟก็เห็นว่าถ้านั้นเราเราเป็นฝ่ายซื้อเราได้เราได้ของดีราคาถูก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นตลาดพอตลาดเริ่มฟื้นเราก็เราก็จะ enjoy กำไรที่เพิ่มขึ้นของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ปีนี้ครับก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันเมื่อต้นปีนะครับ ตอนกังวลเงินเฟ้อที่อเมริกาสะเทือนมาถึงเมืองไทย
อืม
เอ็น เอ วี เอ่อเอ่อ yield ขึ้นนะครับ
อืม
เอ็น เอ วี ก็ปรับลงเหมือนกันตอนนั้นผู้จัดการก็ต้องเอาของมาขายว่าผู้ผู้ถือหน่วยเราถ่ายถอนใช่ไหมครับปรากฏว่า เส้น เอ็น เอ วี ก็ลดลงนะครับ อีกเช่นกันครับถ้าเราตั้งหลักว่าเอ๊ะเขาขายอะไรกันเขาขายพันธบัตรรัฐบาลไทยมั่นคงขนาดไหนก็มั่นคงสูงสุดแล้วเราต้องเป็นฝ่ายซื้อมากกว่าแล้วก็อยากจะเรียนผู้ลงทุนว่า
อืม
เอ่อเราก็ไม่แน่ครับอาจจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้อีกครึ่งปีหลังหรือต้นปีหน้านะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยเราก็ต้องตั้งหลักว่าอ่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือคนตกใจนะครับถ่ายถอนหน่วย ผู้จัดการของมาขาย สิ่งที่ขายคือพันธบัตรรัฐบาลไทยมั่นคงสูงสุดเราควรเป็นฝ่ายซื้อมากกว่ามันก็อยากให้พวกเรามองครับว่าการลงทุนแบบนี้ครับจังหวะแบบนี้ครับคือจังหวะที่ควรเป็นการเพิ่มการลงทุนมากกว่าเป็นการลดการลงทุนก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตของกองทุนตราสารหนี้
อืม
นะครับ
อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับคุณวิน
ที่เรามา ครับได้ครับ
ว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดโควิดนะมันก็ปรับตัวลงนะและนึกถึงสถานการณ์ตอนนั้นออกนักลงทุนผมเชื่อได้ว่าตอนนั้นน่ะคำถามเยอะมากนะครับแล้วก็กลัวกันมากจริงๆแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่กังวลเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับภาพของตัวกองตราสารหนี้เองก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วเท่าที่ผมทราบเองจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยทางแบงก์ชาติเองก็มีมาตรการที่จะช่วยเหลือใช่ไหมครับในเรื่องของสถานการณ์ของตัวตราสารหนี้แต่เข้าใจว่าไม่ได้มีการใช้วงเงินช่วยเหลือตรงนั้นเลยถูกไหมฮะ
ใช่แบงก์ชาติก็เตรียมเตรียมรอแต่ไม่ได้ใช้แปลว่าดีครับแปลว่าดี
ซึ่งซึ่งซึ่งสุดท้าย อ่า สุดท้ายมันก็รอดกลับมาได้ก็แสดงว่าเรามีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างมากแล้ววันนี้นักลงทุนที่ยังถือจนมาถึงวันนี้นะครับก็ ครบหรือเกินหนึ่งปีในภาวะที่วิกฤตตอนนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว เชิญทางวินต่อเลยครับ
ครับ ครับทีนี้หน้าต่อมานะครับก็เป็นการสรุปตัว ลักษณะกองทุนทั้งสามกองนะครับจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงด้านเครดิตก็คือเราวัดด้วย ตัวเรตติ้งเฉลี่ยเนี่ยก็คือค่อนข้างสูง A A บวกนะครับอายุเฉลี่ยที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนสัดส่วนลงทุนเนี่ยเห็นได้ว่าจากซ้ายไปขวาครับจะมีสัดส่วนที่
อืม
เพิ่มขึ้นในส่วนหุ้นกู้เอกชนเนี่ย จากจาก ซ้ายจะมีน้อยก็คือ S plus มีน้อยนะครับ A fix จะมีเยอะหน่อยเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่าหุ้นกู้เนี่ยดีอย่างไรในช่วงนี้นะครับ กราฟทางขวาเนี่ยทางทางทางผมและทีมงานก็มีการประมาณ ผลตอบแทนคาดหวังนะครับ สำหรับทั้งสามกองทุนเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ ถ้าเราเอาเงินลงทุนวันนี้นะครับโดยที่ลงทุนยาวเกินหนึ่งปีครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสามกองเนี่ยมีผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยใกล้เคียงหรือมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเป็นที่เงินฝากประจำหนึ่งปีเช่นกันนะครับก็แปลว่าอันนี้คือโอกาสลงที่ดีนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่านี่คือการคาดการณ์และนี่คือการที่เราต้องลงทุนเกินหนึ่งปีถึงจะได้อันนี้ถ้าลงทุนสั้นก็อาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับก็อยากจะ ฝากท่านผู้ลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้เราเรามาดูต่อครับว่าในหน้าต่อไปนะครับ ทำไมหุ้นกู้น่าสนใจในช่วงนี้นะครับก็อันนี้เป็นภาพที่เราดู สเปรดก็คือ ค่าชดเชยความเสี่ยงของหุ้นกู้เอกชนไทยนะครับแยกตามสามเรตติ้งนะครับบนสุดคือ Triple B นะครับตรงกลางสีเขียวคือ A แล้วก็ล่างสุดสีขาวคือ Triple A นะครับ ขออนุญาตโฟกัสที่ A ซึ่งเป็นเรตติ้งเฉลี่ยของกองทั้งสามกองเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นจากกราฟว่าปัจจุบันนะครับเรตติ้ง A ให้ spread คือค่าชดเชยความเสี่ยงเนี่ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลอายุเท่ากันอันนี้คืออายุสามปีนะครับ ซึ่ง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเทียบกับก่อนโควิดนะครับมันมากกว่าประมาณสองเท่าก่อนโควิดประมาณสักเจ็ดสิบสตางค์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้เราลงทุนในหุ้นเอกชน เรตติ้ง A นะครับเราได้ดอกเบี้ยครับคือผลตอบแทนตรงเนี้ย มากกว่าก่อนโควิดประมาณสองเท่าทั้งๆที่เศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นความเสี่ยงเครดิตลดลงเพราะว่าถ้าจำได้เมื่อปีที่แล้วครับเรากังวลเรื่องหุ้นกู้ default นะครับแต่ก็เกิดขึ้นน้อยมากครับแต่พอมาปีนี้เราเป็นภาวะฟื้นตัวแล้วเพราะโอกาสจะ default เนี่ยน้อยลงมากเราจึงเชื่อว่า ภาวะแบบนี้ครับ ความเสี่ยงลดลงแต่เราได้ของดีที่ดอกเบี้ยมากขึ้นคือราคาถูกลงเนี่ยก็ถือว่าหุ้นกู้เอกชนตัวนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจลงทุนมากๆครับก็อยากจะฝากพิจารณานะครับแล้วก็ครับหน้าหน้าหน้าถัดมาเนี่ยเป็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมอยากจะแนะนำว่าว่า สองปีที่ผ่านมาครับต่างชาติเนี่ยเป็นคนขายตราสารหนี้ไทยนะครับ สองพันสิบเก้าเนี่ยขาย แปดหมื่นสี่พัน ล้านนะครับขายสุทธิ สองพันยี่สิบ
อืม
ขาย หกหมื่นสี่พัน ล้านนะครับปีนี้ครับผ่านไปห้าเดือนนิดๆเนี่ยนะครับขายเออซื้อสุทธิ ห้าหมื่นสองพัน ล้านนะครับแปลว่า นักลงทุน รายใหญ่หรือต่างชาติเนี่ยเปลี่ยนจากคนที่ขายมาสองปีติดมาเป็นคนซื้อแปลว่าเขาเชื่อมั่นในเศรษฐกิจไทยตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับแล้วก็ ค่าเงินบาทด้วยก็อันนี้เป็นแรงหนุนข้อหนึ่งของ ตลาดตราสารหนี้ด้วยนะครับก็หน้าสุดท้ายก็เลยอยากจะฝากผู้ลงทุนนะครับข้อสรุปของที่เราคุยกันวันนี้นะว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ฟื้นเร็วกว่าที่หลายคนคาดนะครับแต่ว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะฟื้นช้าหน่อยเพราะเราเป็นประเทศที่พึ่งพาท่องเที่ยวเยอะกว่านะครับซึ่งทำให้ดอกเบี้ยอยู่ในภาวะที่ต่ำสิ้นปีนะครับการลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ ย้ำกับทุกคนเสมอว่าคนลงทุนยาวหน่อยนะครับเกินหนึ่งปีได้ยิ่งดีแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ มีความกังวลตกใจเรื่องของ ภาวะตลาดตราสารหนี้เราควรจะ ตั้งสติแล้วก็คิดว่านั่นคือโอกาสลงทุนเพิ่มเติมด้วยซ้ำครับผม
อืมครับผมวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับก็นักลงทุนนะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดของกองทุนต่างๆที่ทางคุณวินพูดไว้วันนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะสแกนสแกนได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณทางคุณวินมากเลยนะครับได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนเลยนะครับก็ต้องหวังว่ามีโอกาสหน้านะครับได้เรียนเชิญทางคุณวินมาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์การลงทุนในตลาดอื่นๆบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวินครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ